อ่าใช่
อ่าสะพานนี้
ไม่มีหรอก
ไอ้สะพานว่าต้องว่าไป
นึงไปทีละคนไปทีละคน
ว่าไปอีกสะพานเลยไหมเนี่ยทางไอ้ไอ้ไอ้ใครน่ะไปไปทางนั้นกันดีกว่า
ทำไมทำไมมันต้องไปทีละคนวะ
สะพานมันจะพัง แต่ถ้าไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียไม่มีอะไรเลยลูก
ไม่มีอะไร
นาเก็ตแม่งทิ้งพวกกูพวกกูหาทาง
เอาดูเลย
โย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 
เข้ากันไม่ได้ ล่างล่าง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันมันไม่กัดมันไม่กัด
มันไม่กัดมึงรู้ได้ไง
ฮะกูกูวิ่งเข้าไปจูบปากมันเลย กูกูกูจะใช้ทำอะไรสักอย่าง
โอ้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 ไอเคียสมิงโก้ไอสัตว์
นั่นนั่นนั่นชายนั่นนั่น the man from the fog ไอ้เฮียวัด the man ครับ
เอ้ยไอเดียว
ว้าย
<laughs> ในในว้าย
ตีตีมัน คิวเอาอันนี้ดิเอามานี่ดิคิว
ไอ้เหี้ยไม่วิ่งมากูตกใจหมดเลย
มันไปไหนแล้ววะ อันนี้นี่
ไม่วิ่งมากูตกใจหมดเลย
ไอ้เฮียลืมไปที่ทางเดิน
เสียงอะไร
เอ้ยคิว
อะไร
อยู่ใส่ปะไปด้วยไปสู
คือคือกูกูกูว่ากูน่าจะหลงอ่ะ
คิดว่าไงวะไอ้เหี้ยน่าจะมือกับหมอ ไปปล่อยนาเก็ตไปมัน pro player ละ
มันได้ยิน <laughs> เดี๋ยวย้ายย้ายของกลับยานก่อน
ไปยายายาย
อ่าห้าสิบสามบาท นี่กันนี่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 กันนี่นี่นี่กันนี่กันนี่นี่โป๊บงใส่โอ้ยเหี้ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินตัวเหี้ยอะไรคำรามปะ
อ่าน่าจะนอนแล้วคิวอ่ะ
ใช่ฮะ
อืมแม่งโดนหนอนแดกไปแล้ว
ฮะบิน
โอ้ตัวโคตรหนักเลยโอ้ย สามสิบ เออพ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 อ ไม่ไม่ต้องขายแล้วเก็บเก็บไว้ขายรอบหน้า
มันมีอะไรอ่ะอุ้ย
ฮ่าฮ่า
อะไรวะ <laughs> มันคือตัวอะไรโจรสลัดเลย
อ่าปลาหมึกสควิดเวิร์ดมันคือสควิดเวิร์ด
ปลาหมึกเหรอ อ้าวอย่างนี้เข้าแท็กเทนเคิลเลยดิ
สควิดเวิร์ด
อ่าใช่มันคือไอ อ่าอะไรสักอย่างที่มันหน้าตาเหมือนปลาดุกมีตีนเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
ปลอดภัย
กูช็อตผิดคนกูช็อตผิดคนนี่เหี้ย
มึงจะช็อตกูทำไม
อ่ามันมีอยู่สองจุด ตัวด้านหน้าเดี่ยวคือตัวอะไร
ว่ามันมันเหมือนกันเลยมันเป็นหนอน
คิวบอกนะ
มันเป็นหนอน
อ่ามันเนี่ยโอเค ออกออกมาเรามากุญแจ
กูกลัวว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วมันจะกลับไม่ทันเลย
ไกลไกลนิดเดียวไกลนิดเดียว
โอเค
อาจจะเป็นระดับโมเลกุลเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไม่ก็นักเก็ต อย่างนั่นแหละมันก็เลย
อ๋อกูรู้แล้วโอเค
นักเก็ตกำลังเดินกลับ
ไปไกลหมาไปชู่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 
รีบไป
เอา
มันตดใส่
กัดกู โอ้กูมาผิดทางไหม
อ้าวหายโต้อะอ๋ออ๋อโอเค
มาแล้วเหี้ย ออกจากที่นี่เถอะ
ไป
อ่าปิดวอกกี้ทอกกี้ แล้วก็เงียบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อืมตอนกลางคืนมีผีเหรอะ
ไม่อะ
โอ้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  Help somebody shit เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เอ้ยโดนหมา
ไอ้เหี้ยโดนแดกไอ้เหี้ยกูโดนแดก
โดนกูโดนหนอนแดกไอ้เอ้ย ไอเดียวกด
ไอเดียวกด
ไอเดียวต้องไอเดียวกด
มึงต้องกด
กดไอเดียวกด
กด ไอเดียวกด
กด
เต้นหาแม่มึงเต้นหาแม่
เดียว
ฮัลโหลมีใครรอดอยู่ปะ
ถ้ารอดถ้าถ้ารอดพวกกูตอบมึงแล้วมึงไอ้เหี้ย
เฮียแล้วมันพูดได้หมาไอ้เหี้ย
ถ้ารอดพวกกูตอบมึงแล้วมึงไอ้เหี้ยครับ
เออ ไอ้เหี้ย
ฟักเดเชดาเมาอืมอืมฟัก
ปะ
เมา
ไอสัตว์
ไอ้เอ้ยแม่ง
แม่งแดกไอ้เหี้ย
โดนหมาแดกไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ชิ้นที่สองแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่ต้องห่วง ข้างบนไม่มีอะไรคิวข้างบนไม่มีอะไร
กูไม่เห็นไอ้เหี้ยเดินเข้าป่าเจอ
กูกูได้กูได้ของมาแล้วสองชิ้นนะ
อย่าเดินลงมันโอ้โห
อย่าแตะต้องมันไอเดียวลงไปไอเดียวลงไปลงไป
โอเค โดด
ไอ้
จะว่าไป
ไปทางอื่นแล้ว
กูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยทำไมกูไม่เหยียบกับระเบิดวะ
กูไม่รู้
ไอ้ข้างบนมีทางไปต่อด้วย
ไม่มีมันตัน
ใช่
ไม่มีที่อะไรเลย ไม่มี
โอเคไอ้เหี้ยป้อม turret แม่งเชื่อมต่อกัน
เดี๋ยวกูขนขนของขึ้นยานก่อนมาหนึ่ง
ไปทางนู้น
เดี๋ยวนะกูว่ากูต้องเช็คไอเดียวอะ
ฮะว่าไงนะ
ไม่ไม่ไม่กูเห็นมันมันกด creature ไอ้ something สักอย่างอะ มันมันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นไว้กูขอเช็คมันก่อน
มันมันอะไรนะ
ไม่ไม่มันกดโดอ่าเจอสิ่งมีชีวิต
คือคือตอนนี้มันนิ่งไปแล้วเหรอ
ไม่มันยัง
มึงสั่งวอกกี้ทอกกี้มาติดต่อสื่อสารกับแม่งดิ
ไม่มีตังค์ <laughs> หมดแล้ว
ฮะหมดแล้วเหรอ
อ๋อกูรู้ละไอเดี๋ยวเจออะไร
ถังแตกแล้ว
วิ่งหน้าวิ่งมาเถอะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ไอไอเดียวเจอปีศาจไอเดียวเจอปีศาจ ไอเดียวไอไอเดียวไอไอเดียวมันเจอจุดเฮียอะไรแดงๆก็ไม่รู้อะ
มันหายไปปะ
ไม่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 มันมันมันแค่เจอมันแค่เจอไอเฮียสองตัวเลยมันมันโดนมันโดนล้อมมันโดนล้อมมึงมาดูจอดิ ไอเฮียนึกว่าดูละครสัตว์อยู่
อ่ากูไอเดี๋ยวตายละ
เออกูก็ว่างั้น มันเจอตัวอะไรวะ
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เฮ้ยมันยังไม่ตายเนอะมันยัง เฮ้ยเริ่มออกตัววิ่งแล้วเฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอเดีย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 ววิ่งมาไอเดียววิ่งมา
มาแล้วมาแล้ว ไอเดียวไอเดียวไอเดียว ไอเดียวมาเร็วมาเร็ว
ไอเดียวโดดโดดดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
พวกกูละลุ้นชิบหายไม่งเกือบโดนหนอนแดกสองรอบอ่ะไอ้เหี้ย
แม่ง ไม่ อ่าตรงไปด้านหน้าเลย
อ๋อ
อย่าเดินอย่าเดินตรงไป
อย่าบอกนะว่า
มันตกลงไปละ
เยี่ยมยอดเลยอ่ะ
<laughs> แต่มันยังรอดนะ
ไม่มันจมน้ำอยู่
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม มันพุ่ง
<laughs> ไป
แม่งนิ่งมาเลย
ไอ้เอ้ย
บวมน้ำมาเลยเหี้ย
ไอ้ลอยเลย ไอ้กูอะไรกูอะไรเตือนอย่าเดินตรงไป ตายหาเลยไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้คิวโทษโทษ
อ๋อ ตกใจมาดูว่าโดนเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งล็อกแม่งล็อกเป็นสติงเกอร์เลยเหี้ย แบบตีบแล้วก็ล็อกเลยอ่ะ
เอ้ยแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีคนเจอผีแล้วเราแบบแล้วมันวิ่งตามเรานี่คนถือไอ้นี่ด้วยแบบสามารถล็อกให้มันโดนผีกินได้อะดิ
ไม่เออถ้าเกิดยิงอ่ากดล็อกผิดตัว
<laughs>
ทางหมดแล้ววะ
มืดแบบนี้กูไม่ชอบเลย
มันเหลือทางนู้นแต่ อืมไม่ไม่มีเฮียแล้วล่ะ
โอ้โอ้สมิงโก้ไอ้นักกิน
เราต้องไปทางนั้นอ่ะเราต้องกลับทางนู้น ไอ้ยคิว เอาของไป
โอเค
ฉันมีก้นอยู่ไหน ไปออกเลยออกเร็ว
อีอีเชี่ย เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มมืดแล้ว
คิว มาคิว มันไม่ยินมันไม่ยินเรา โอเคไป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 
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
หลบ กูไม่รู้ มันมันคือใจอ่ะ คิววิ่ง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 คิว
ทิ้งของทิ้งของแล้วกูทิ้งของเลย run run ทำไมเสียงมันตามหลังมาเรื่อยๆเลยวะ ขอร้องแหละ ไอ้นักเก็ต ไอ้เชี่ยหนังสยองขวัญชัดๆเลย นักเก็ตนักเก็ต นักเก็ต ขึ้นมาเร็ว
ขึ้น ขึ้นขึ้นคิวขึ้นว้ากูโดนแดงคิว
ว้ายว้ายโอ้ยเหี้ย กลับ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 กูกลับเลยไปไปไป เชี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้ this is the soy and processor
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายหมดเลย ไป
อ๋อ
ไปขายของ
ขายของกันดีกว่า
ขายของ
ขายของที่มีอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดียวอย่าพึ่งเดียวเดียวหยุดเดียวเดียวหยุด โอเคเราก็ถอยออกมา แล้วก็อย่าจับ กูกำลังจะเตือนเลยอย่าจับไอ้
แม่งโดนเทนนักเกิลไปแล้ว
โอ้ไป